สวัสดีครับทุกคน แม่ทำให้เราทำแบบนี้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำที่ใส่ดินสอกับ แกนกระดาษทิชชู่นะครับ
เริ่มกันเลยเอานั่งค่ะนั่ง
เอาไปทำอะไรด้วย
อุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะนั่งเชิญนั่งค่ะคุณนักประดิษฐ์คุณนักประดิษฐ์นั่งนั่งดีๆ
มี กาวกรรไกรเทปของ
แกนอะไรคะ
แกนกระดาษทิชชู
แกนกระดาษทิชชู่
่ อันนี้จะทำเป็นตัวของมันนะครับ
นะคะ แล้วก็เป็นพวกแล้วก็อันนี้เป็นฐาน
จะเป็น มันช่วยก็จะ
มันนี้เราทำมาจากปฏิทินที่ด้านที่มันแข็งๆอ่ะ
เรา
ใช่นี่เห็นไหมเอาแกนทิชชู่เนี่ยมาห่อกระดาษให้สวยงามเนี่ยก็แม่ก็
จะ
ห่อเรียบร้อยแล้ว
เป็นแบบนี้นะครับ
เห็นไหม
มีสองอัน
ค่ะ
ให้แม่กับให้ลูก
เราวันนี้เราจะมาทำเป็นตัวอะไรคะ
วันนี้จะมาทำเป็นกระต่ายนะครับ
ใช่ซึ่งเราก็ได้ตัด
มันก็จะแบบนี้
เราก็ตัดมาแล้วใช่ไหมคะก็เป็นอะไรเนี่ย เท้ากับอะไรนะ เท้ากับห
โอู้
ตั้งเอาไว้
แบบนี้
แล้วน้องปุณก็ได้ระบายสี
แต่ว่า
ระบายสีอะไรคะไหนโชว์ให้เพื่อนดูแครอท
ดีแครอท มีสีส้มสี
แล้วก็เราก็มีสำลีที่จะใช้เป็นอะไร
ขาว
เป็นหางก็เป็นหูข้างในนะคะ ง่ายไหมคะ
ไม่ง่ายครับ
เบาๆค่ะ กลมๆก็ได้ว่าเป็นกลมๆ
ตามหัวใจ
หัวใจเนี่ยหัวใจก็คือตรงนี้
ตามหัวใจ
เป็นอะไรคะ นี่เราก็ทำที่ใส่ดินสอเสร็จเรียบร้อย
ไม่อยากเอาของแม่
เขาบอกที่ใส่ดินสอเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ต่อไป
ไม่ขอสีไม่จริง
เราก็ มา
มากินปลาทู
กินปลาทูไม่ใช่ ตรงไหนตรงนั้นเหรอตรงนั้นก็ได้ โอเค
ต่อไปอันนี้
นี่ไปตรงไหน
ไม่ไปกระดาษทิชชู่ทำไมอ่ะ กระดาษทิชชู่
อะไรกับทิชชู่นี่ไงก็แกนกระดาษทิชชู่แล้ว เสร็จแล้ว ก็ตั้งไว้สักพักให้มันยังไงคะให้มันแห้งไงให้มันอยู่ใกล้ๆมันเต้
แห้ง อันนี้ของปุ้นอันนี้ปุ้นเหรอ
ใช่ นี่แล้วก็มีก้นด้วยไหนมีก้น ว้ายมีหางด้วยนะเธอเป็นกระต่าย
เป็นตุ๊กตา
เสร็จแล้วยังคะ
เสร็จแล
เสร็จเรี้ยบร้อยแล้วไหนเราโชว์ผลงานสิ
ว
นี่ เอาไว้ให้แห้งลูก โอเคนี่ก็เป็น ที่ใส่ดินสอที่ทำจากแกนกระดาษทิชชู่ บายเพื่อนๆนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะครับบายบายแล้วผมไม่อยู่ตรงนี้ผมต้องไปกันนะคะ นี่ท่าเต้นด้วย
อันนี้ท่าเต้นท่าเต้นตอนบ๊ายบาย